สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปหุ้นกู้ออกใหม่เดือนมิถุนายน 2566 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปหรือว่าประชาชนทั่วไปกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะผมข้อมูลหุ้นกู้ออกใหม่สำหรับเดือนมิถุนายน 2566 มีอยู่ด้วยกัน 4 บริษัทด้วยกันนะผม ส่วนว่าจะมีบริษัทไหนบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อเลยนะผม สำหรับตัวแรกนะครับผมเป็นหุ้นกู้ของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนตัวย่อว่าสิรินะครับผม เปิดจองวันที่ 1 วันที่ 2 และวันที่ 6 มิถุนายน 2566 นะครับผมมีอยู่ด้วยกัน 2 ชุดนะครับผมโดยชุดที่ 1 อายุ 2 ปี 6 เดือน ดอกเบี้ย 4% ต่อปี ชุดที่ 2 นะครับผมอายุ 4 ปี ดอกเบี้ย 4.5% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนนะผมเรตติ้งของทั้งองค์กรและหุ้นกู้อยู่ที่ Triple B บวกนะครับผม หุ้นกู้ตัวถัดมาครับก็คือหุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลตัวย่อนะผม MTC นะผมวันที่เปิดจองหุ้นกู้คือวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2566 นะผม ออกหุ้นกู้มาทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะผมโดยชุดที่ 1 นะครับผมอายุ 1 ปี 4 เดือน 27 วันดอกเบี้ย 3.5% ต่อปี ชุดที่ 2 อายุหุ้นกู้ 2 ปี 1 วัน ดอกเบี้ย 4% ต่อปี ชุดที่ 3 อายุ 3 ปี ดอกเบี้ย 4.45% ต่อปี ชุดที่ 4 อายุหุ้นกู้ 3 ปี 11 เดือน 30 วัน อัตราดอกเบี้ย 4.65% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนนะผมเรตติ้งของหุ้นกู้และองค์กรอยู่ที่ Triple B บวกนะครับผมสำหรับหุ้นกู้ตัวที่ 3 นะครับผมก็คือบริษัท National Power Supply จำกัดมหาชน ตัวย่อ NPS วันที่เปิดจองหุ้นกู้คือวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ออกหุ้นกู้อยู่ด้วยกัน 2 ชุดนะผม ซึ่งชุดที่ 1 นะผมอายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.6% ต่อปี สำหรับหุ้นกู้ชุดที่2ครับผมอายุ 7 ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ 5.25% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนนะผม อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้อยู่ที่ Triple B บวกนะครับผม สำหรับหุ้นกู้ตัวสุดท้ายหรือว่าตัวที่4ครับผมคือบริษัท SCBX จำกัดมหาชน ตัวย่อคือ SCB วันที่เปิดจองคือวันที่ 21 ถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ออกมาด้วยกัน 1 ชุดสำหรับประชาชนทั่วไปนะผมอายุหุ้นกู้คือ 4 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.1% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือน อันดับความน่าเชื่อถือ AA บวกนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับผมสำหรับหุ้นกู้ที่ออกใหม่เดือนมิถุนายน 2566 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะผม ถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของสมาคมตราสารหนี้ไว้ให้นะผม ให้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปอ่านได้เลยนะผม ตรงนั้นจะมีข้อมูลละเอียด ให้เพื่อนๆได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะผม ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะผมสำหรับการรวมหุ้นกู้ออกใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง MonoManz ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ